ส่วนเรื่องลูกคุณไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่มีวันให้คนในบ้านผม ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกคุณอีก ไม่มีวัน
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า ผมเห็นพ่อเครียดตั้งแต่อยู่ที่วัดแล้ว เรื่องนาพับพึงหรือเปล่า
วิน แกเลิกคบกับหนูเอมซะ
ทำไมพ่อถึงพูดแบบนั้นล่ะครับ
ยังไงแกกับหนูเอมก็คบกันไม่ได้เชื่อพ่อ
เมื่อวานพ่อยังบอกผมอยู่เลยว่าผมกับเอมเหมาะสมกัน ทำไมวันนี้คุณพ่อถึงพูดแบบนี้ล่ะครับ
เอาเถอะนะ ฉันมีเหตุผลของฉันก็แล้วกัน
เหตุผลอะไรครับ เหตุผลอะไรครับพ่อ เหตุผลอะไร พ่อบอกผมมาสิครับ
ก็แกกับ แกกับหนู
ผมกับเอมทำไม ผมกับเอมทำไมครับพ่อ
เพราะแกกับเอ็มไม่คู่ควรกันไงแกอย่าถามเซ้าซี้เลยฉันมีเหตุผลของฉันก็แล้วกันน่ะ
เหตุผลอะไรล่ะครับพ่อ อะไรเหรอครับที่ไม่คู่ควร ฐานะผมกับเอมใช่ไหมครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับ พ่อที่พร่ำสอนให้ผมเห็นคุณค่าในความเป็นคนมากกว่าเงินทอง วันนี้จะมาบอกให้ผมเลิกกับคนที่ผมรักเพราะฐานะ
สายเปล แม่ แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาดที่